ไหนลูกถึงยัง นอนแล้วเหรอคะนอนแล้วทำไงคะ ต้อง คุณไนท์เหรอคะโอเคค่ะนอนพักผ่อน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย สวัสดีนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวพาเที่ยวนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปนะครับสวยๆนะครับ กับป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็รีบออกเดินทางกันต่อนะครับเพราะว่าเรามีจุดหมายที่ครอบครัวเรานะครับจะแวะกันไปนะครับก่อนที่จะเข้าที่พักในคืนนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับ หลังจากที่เราขี่รถมา บนถนนนะครับ เส้นโชคชัยเดชอุดมนะครับหรือว่าถนนหมายเลข 24 นะครับแล้วก็พอถึงแยกปราสาทเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับมาทาง ที่จะมาจังหวัดสุรินทร์นะครับ บนถนน สุรินทร์ช่องจอมนะครับหรือว่าถนนหมายเลข 214 นะครับเราก็ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับระยะทางมันก็ประมาณ 26 กิโลนะครับเราก็จะมาถึงนะครับวัดปาการชัยพัฒนาราม วัดปราการชัยพัฒนารามนะครับก็จะอยู่ที่อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ซึ่งถ้าใครที่มาทางภาคอีสานนะครับที่วิ่งบนถนนเส้นหมายเลข 24 เนี่ยแล้วจะเข้าตัวเมืองสุรินทร์นะครับจะต้องผ่านนะครับวัดนี้อย่างแน่นอนนะครับก็ใครที่ผ่านไปมานะครับก็แนะนำนะครับให้เข้ามาสักการะนะครับ จุดสักการะนะครับก็จะมีด้วยกันหลักๆอยู่ 2 จุดนะครับก็ จุดแรกก็จะเป็นบน ศาลานะครับศาลานะครับที่ มีพระ เกจินะครับแล้วก็รวมถึงมีพระพุทธนะครับอยู่ ประดิษฐานอยู่ที่ ศาลาแห่งนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือการเข้ามากราบสรีระสังขารนะครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ ของหลวงปู่มีชัยนะครับ แล้วก็ยังสามารถนะครับ เดินลอดนะครับ ใต้โลงของหลวงปู่เนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ หลังจากที่ได้ทำบุญนะครับไหว้พระแล้วก็กราบสรีระสังขารของหลวงปู่มีชัยนะครับ เสริมความเป็นสิริมงคลของครอบครัวเราเรียบร้อยนะครับ เราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเข้าที่พักที่อำเภอเมืองเลยนะครับ แต่ดูแล้วมันยังพอมีเวลานะครับ แล้วก็ทางที่เราจะผ่านไปเนี่ยมีอีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศแล้วก็นั่งชิลๆชมพระอาทิตย์ตกดินกันซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเป็นที่ไหนนะครับ ไปดูกัน ตรงจุดนี้นะครับ ตอนแรกเราก็ดูใน แผนที่แล้วแหละ มันก็เหมือนจะตรงไปได้นะครับ แต่ว่า GPS บอกให้เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาข้าม สะพานไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็วิ่งตรงไป ก็ไม่แน่ใจว่า GPS จะพาไปถูกหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะทำไมต้องเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีที่กั้นหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ที่ทำให้ไปไม่ถึงนะครับ หรือว่าไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ GPS เลยให้เลี้ยวขวานะครับ แต่สุดท้ายนะครับ เราไม่ต้องเลี้ยวขวาข้ามสะพานมาก็ได้ครับ <laughs> ตรงมาเลยก็ถึงณจุดหมายเหมือนกัน อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับ ก็จะอยู่ที่อำเภอจอมพระนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ห่างจากวัดประการชัยพัฒนารามเนี่ย เพียง 22 กิโลนะครับ ประมาณนั้น
ถ้าเราเล่นน้ำล่ะ หนูเห็นก้อนหิน มีปลามีปลาด้วย หนูเห็นก้อนหินเนี่ย
ทำไมทำหน้างั้นนะถ่าย ทำไมทำหน้างั้นนะลูก ฮะ ทำอะไรคะทำอะไรอยู่ลูก
ดูน้ำอยู่ค่ะ
ส่องกระจก ดูน้ำ อ่างเก็บน้ำลูกดูบรรยากาศ
หนูอยากเล่นน้ำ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 เหมือนกัน
อะไรนะ อยากเล่นน้ำ เดี๋ยวดูก่อนเขาเล่นได้ป่ะ
มีปลาด้วยนะ น้ำดีมาก เฮ้ยมีเด็กด้วย
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะครับ ที่สุรินทร์แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาชมบรรยากาศยามเย็น ท้าย บอกมือยัง นี่บรรยากาศ ลมเย็นสบายเลยครับตอนนี้ แถวนี้เขามีของขายด้วยนะครับ ของขายของกินอะไรอย่างนี้ เรา ชมบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหาของกินบริเวณแถวแถวอ่างเก็บน้ำนี้ กันก่อนที่จะเข้าที่พักของคืนนี้ มืดเลยนะครับ ต้องบอกว่าชมบรรยากาศกันเพลินไปหน่อยนะครับ นั่งกันไปนั่งกันมาบรรยากาศก็พอตอนกลางวันเราเจอแดดร้อนๆอากาศร้อนๆมาพอนั่ง สบายๆลมพัดเย็นๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโอ้โหทำให้เราแบบ อยู่ชื่นชมบรรยากาศเนี่ยแบบเพลินไปหน่อยแป๊บเดียวคิดว่าแป๊บเดียวนะครับจนอันเนี้ยพอมืด ตอนแรกหัวค่ำก่อนพอค่ำๆปุ๊บก็ยังไม่อะไรก็ยังอีกหน่อยอีกหน่อยอย่างเงี้ยสักพักจนมืดเลยนะครับพอมืดเนี่ยที่รู้ตัวมืดเพราะว่ายุงเริ่มมานะครับพอยุงเริ่มมาเนี่ยเราก็เลยอ้าวเฮ้ยมันมืดแล้วนี่หว่านะครับก็เลยต้องออกเดินทางกันต่อนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเรากะจะหาอะไรกินกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับแต่ว่าพอมันมืดแล้วร้านค้าเขาก็เริ่มปิดกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาหา อะไรกินในเมืองแล้วกัน ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะครับ เป็นไงเอ่ย กิน
หิวค่ะ
KFC กันเหรอ
ค่ะ
ทำไมมากิน KFC อ่ะที่บ้านไม่เคยกินเหรอ
เคยกินค่ะ
อ้าวแล้วทำไมมากิน KFC อ่ะ
ก็เพราะว่าหาของกินไม่ได้
อ้าวเหรอหาของกินไม่ได้
เขาปิดไวมาก
ที่นี่เขาร้านค้าเขาปิดไวเนาะ ไป2ที่3ที่แล้วไม่ ได้กินเลยเขาปิดกันหมด เลยต้องมากินเนี่ย KFC นี่แหละใน Big C นะอันนี้ก็ใกล้จะปิดแล้วเหมือนกัน 2 ทุ่มครึ่งเขาจะปิดแล้วไปรีบกินนะครับที่พักพักผ่อนกันพรุ่งนี้เที่ยวต่อ หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้วนะครับเราก็ ออกเดินทางนะครับก็จะไปเข้าที่พักกันแล้วนะครับที่พักสำหรับคืนนี้นะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลนะครับก็อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่แหละ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักคืนนี้ของเราแล้วนะครับก็เราออกจากบ้านนะครับปทุมธานี 8 โมงเช้านะครับแล้วก็แวะ พักบ้างนะครับแวะเที่ยวด้วยนะครับมาถึงนี่ก็เวลาประมาณ 20:55 น.หรือว่า 21 นาฬิกาแล้วกันนะครับใช้เวลาทั้งหมด 13 ชั่วโมงในการเดินทาง ไหนโลกถึงยัง
ถึงแล้วค่ะ
ถึงไหนคะ
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ
ถึงโรงแรมที่พักคืนนี้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แต่ว่าจะนอนมูนค่ะ
จะนอนเต็นท์เหรอ
ค่ะ
วันนี้นอนโรงแรมวันนี้นอนโรงแรม
นอนโรงแรม
แล้วเป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวต้องขึ้นไปนอนพักเอาแรงนะรู้ป่ะคะ
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะได้มีแรงเที่ยวต่อ
หัวสีชมพูค่ะ
ทำไมหมดแรงเหรอ และคนนี้นะคะหมดแรงไหมคะ ไหนคะคนนี้ คนนี้เป็นไงบ้างคะ คนนี้เป็นไงบ้างคะโอ้หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วเฮ้ยหลับแล้ว 5 ทุ่มแล้ว นอนกันได้แล้ว นอนยัง นอนยัง ทาย เร็ว นอนแล้วเหรอคะนอนแล้วทำไงคะ ต้อง คุณไนท์เหรอคะโอเคค่ะนอนพักผ่อนพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อ สำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วมาติดตามกันใน EP ต่อไปว่าครอบครัวเราจะไปสถานที่ไหนของจังหวัดสุรินทร์กันอีกนะครับหวังว่าคลิปของพวกเรานะครับของครอบครัวเราจะทำให้ทุกท่านนะครับ มีความเพลิดเพลินนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ